สวัสดีครับ วันนี้ ช่างแหล่ปทุมจะพามาดู YAMAHA N Max 155 ครับผม คันนี้ประสบอุบัติเหตุมา เราจะมาดูความเสียหายว่ามีอะไรเสียหายบ้างครับ คันนี้ก็โดน ชนท้ายรถกระบะมาครับผม เรามาดูร่องรอยความเสียหายว่ามีอะไรเสียหายบ้าง บังโคลนหน้าก็อยู่สภาพเดิมครับ ชิ้นส่วนของล้อก็ไม่เป็นอะไรครับผม แตกแต่ชิวหน้าครับผม ตาไฟยังอยู่ครับ กล่อง ABS ก็ปกติครับไม่โดน ถังน้ำมันก็ไม่โดนครับผม ตัวที่หนักๆก็คือ เป็นชุดแผงคอครับผม แผงคอบนล่าง ตัวนี้คดครับผม ดูจากลักษณะแล้วเขาจะเอียงไปด้านหลังครับผม ปกติแล้วเขาจะตรงครับผม ทำให้รถคันนี้ เลี้ยวไม่ได้ครับ เลี้ยวแล้วก็ไปติด ล้อจะไปติดด้านในครับผม ติดเฟรมเลี้ยวไม่ได้ เพราะว่าแผงคอแกนกลางมันคดครับผม แผงคอเขาจะเล็กมากครับผม ไม่สมกับตัวรถเลย เพราะว่าน่าจะทำให้มันใหญ่กว่านี้ แล้วก็ ตัวนี้ก็ฉีกออกมาเลยครับผม แผงคอตัวนี้ฉีกเลยครับ เราก็ จะทำการดัดนะครับผม น่าจะเข้าโรงกลึงครับผม ถ้าเปลี่ยนใหม่ก็หลายตังค์ดัดเอาดีกว่าครับ ดัดเอาก็หลักร้อย ถ้าเปลี่ยนใหม่ก็ประมาณ 2-3 พัน อันนี้เราก็จะดัดเอาครับ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรเสียหายครับผม หน้าปงหน้าปัดก็อยู่ครบ แผงคอคดอย่างเดียว ล้อก็มีรอยอยู่ครับ เราจะไปรีดเอาครับผม ก็ บุบไม่มากเท่าไหร่ครับ บุบแต่ด้านขวาครับ ด้านซ้ายโอเค โชคดีที่ยางไม่รั่ว ก็เสียหายไม่เยอะครับ มีแต่แผงคอกับล้อแม็กครับผม คันนี้ก็โดนชนท้ายกระบะมา คนไม่เป็นไรครับ สงสัยแขวนผ้าดี คลิปนี้ก็จบลงเพียงแค่นี้นะครับผม ขอบคุณครับที่รับชม